มาถึงนักษัตรปีวอกนะครับว่าหลังสงกรานต์นี้นะครับปีหกแปดจนถึงปีหกเก้าเนี่ยในระยะเวลาหนึ่งปีนะครับคนเกิดปีวอกจะเป็นยังไงบ้างนะครับหลังจากเปลี่ยนนักษัตรจริงๆแล้วนะครับก็คือในช่วงสงกรานต์นะครับ ในช่วงแรกๆนะครับจะต้องมีเรื่องของการติดขัดนะเรื่องการเงินนะครับผมแต่ว่ามันก็จะติดขัดได้ไม่นานสักเท่าไหร่หรอกนะอาจจะสักประมาณแค่เดือนเดือนสองเดือนนะครับในช่วงแรกๆแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็คือในเรื่องของการเงินก็จะมีเงินหมุนเข้ามานะครับหรือเงินบางอย่างที่คุณรอคอยเงินค่าคอมมิชชั่นเงินค่าบางสิ่งบางอย่างที่มันตกค้างหรือบางทีมีใครที่ ยังไม่ได้ใช้หนี้และมีการมาคืนเรานะครับก็จะได้เงินสิ่งเหล่านั้นเข้ามานะครับหรือแม้กระทั่งการที่คุณไปทำธุรกิจอะไรบางอย่างแล้วมันส่งผลประโยชน์นะครับเลยส่งผลให้คุณมีเงินก้อนนี้เข้ามาในชีวิตคุณนะครับแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพนะครับจะต้องระวังนะครับเกี่ยวกับเรื่องของระบบไหลเวียนโลหิตต่างๆโรคหัวใจนะครับหรือการเจ็บปวดต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของร่างกายนะครับในเรื่องของความรักนะครับระวังปัญหาเรื่องรักสามเศร้านะครับสำหรับคนที่ทั้งที่โสดหรือไม่โสดก็ตามนะครับคนที่ไม่โสดก็คือระวังจะไปรักคนที่มีเจ้าของแล้วนะครับส่วนคนที่ คนที่ไม่โสดก็คือคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยนะครับก็คือระวังคนที่ รู้ว่าเรามีครอบครัวแล้วก็ยังเข้ามายุ่งอยู่นะครับหรือเราอาจจะเผลอใจไปยุ่งกับคนที่มีครอบครัวแล้วอันนี้ก็ต้องระวังนะครับสิ่งที่จะต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือการให้คนอื่นหยิบยืมเงินไปนะครับพอให้ไปหรือให้สิ่งของไปก็จะไม่ได้คืนมานะครับแต่ว่าคุณถ้าเกิดสมมติคุณกังวลเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายบางอย่างเกี่ยวกับบ้านหรือที่อยู่อาศัยนะครับเขาบอกว่าสุดท้ายมันจะมีทางออกนะครับโดยเฉพาะคนที่อยากจะได้บ้านใหม่นะครับมีที่อยู่อาศัยใหม่นะครับหรือใช้เงินบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยคุณก็จะมีเข้ามานะครับผมระมัดระวังนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคนภายในครอบครัวคนใกล้ชิดนะครับจะมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยได้นะครับดูแลรักษาให้ดีนะครับถ้าเกิดใครที่มีอาการป่วยออดๆแอดหรือประมาณว่าป่วยเล็กๆน้อยๆนะครับก็ควรที่จะไปปรึกษาแพทย์ไปหาหมอนะครับเพราะว่าตรงนี้เขาบอกถ้าเกิดปล่อยไว้นานๆเนี่ยอาจจะมีเหตุให้ต้องมีการป่วยป่วยหนักนะครับแล้วก็จะต้องใช้เงินรักษามากและคนที่ต้องเข้าไปดูแลหรือรับผิดชอบก็คือตัวคุณเองนั่นเองนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับในช่วงต้นๆเนี่ยมันอาจจะทุลักทุเลหน่อยนะครับนั่นหมายถึงพอเข้าสงกรานต์ไปแล้วเนี่ย เมษาพฤษภานะครับประมาณนั้นอาจจะทุลักทุเลหน่อยแต่หลังจากผ่านไปแล้วเนี่ยหลายๆเรื่องก็จะดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะโครงการที่คุณคิดว่าคุณอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการลงทุนหรือธุรกิจอะไรใหม่ๆก็ตามคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่กล้าหรือไม่มั่นใจที่ทำสิ่งเหล่านั้นนะครับแต่ตรงนี้เขาบอกว่าให้คุณลุยได้เลยนะครับขอแค่มีกำลังใจนะครับสร้างกำลังใจด้วยตัวเองแต่ถ้าเกิดใครโชคดีเนี่ยมีกำลังใจจากคนในบ้านในครอบครัวคอย support คอยสนับสนุนเนี่ยคุณลุยได้เลยนะครับเริ่มทำได้เลยนะเพราะว่าในบั้นปลายแล้วเนี่ยมันจะประสบผลสำเร็จดีนะครับจะทำให้คุณมีความสุขกับการทำธุรกิจตรงนี้หรือทำงานเสริมตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นโลกโซเชียลหรือใดๆก็ตามนะครับถ้าเกิดมีการเริ่มต้นมีการลงทุนมีการทำไปเนี่ยสุดท้ายมันก็จะดีนะครับแล้วก็จะได้เงินได้ผลกำไรกลับมา นะแต่มันอยู่ที่ว่าคุณกล้าจะเริ่มต้นแล้วหรือยังแค่นั้นเองนะครับอย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปเพราะว่าโอกาสในเรื่องของดวงชะตาที่จะเข้ามาเกื้อหนุนนะครับหรือโอกาสในเรื่องของการที่จะเข้ามาช่วยเหลือดวงดาวต่างๆเนี่ยเขาจะอยู่ไม่นานนะบางทีอาจจะอยู่แค่ระยะเวลาแค่ปีเดียวนะครับ แล้วก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในเรื่องของไอเดียต่างๆความพยายามต่างๆถ้าบางทีเราคิดออกมาได้เราคิดออกมาก่อนคนอื่นเขาแล้วเนี่ยแต่เรายังไม่ลงมือทำนะครับก็จะโดนคนอื่นแย่งไปก่อนนะครับสุดท้ายมันก็น่าเสียดายนะครับเพราะเราเป็นคนคิดไว้ก่อนนะ ในเรื่องของการงานนะครับถ้าใครที่อยากจะในเรื่องของลงทุนเมื่อสักครู่นี้คือพูดไปแล้วนะครับแต่ในเรื่องของการงานเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดใครอยากจะเปลี่ยนที่ทำงานใหม่นะครับหรืออยากจะหางานทำใหม่ๆนะครับอาจจะมีเหมือนยากนิดนึงนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเหมือนว่ามันอาจจะต้องแลกกับบางสิ่งบางอย่างยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดออกจากงานตรงนี้คุณอาจจะต้องเดินทางไกลมากขึ้นมีค่าใช้จ่ายมากขึ้นอาจจะได้งานที่มีเงินเดือนมากขึ้นก็ได้แต่ว่ามันจะมันจะมีค่าใช้จ่ายประมาณนี้เข้ามาทำให้คุณจะต้องกังวลใจนะครับหรืออีกประเภทนึงก็คืออยากจะออกอึดอัดกับที่ตรงนี้ไม่สบายใจในการทำงานตรงนี้นะครับแต่พอถึงเวลาจะออกออกไม่ได้เพราะว่ามันมีความจำเป็นในเรื่องค่าใช้จ่ายหรือมีเงินบางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอยกับทางที่ทำงานคุณอยู่ก็เลยทำให้คุณจะต้องอดทนรอในเรื่องการทำงานที่นี่ต่อไป นะครับในเรื่องของความรู้สึกนะครับในเรื่องของสภาวะจิตใจนะครับคุณจะมีความวิตกกังวลมากขึ้นนะความน้อยอกน้อยใจหรือความรู้สึกว่าเอ่อเจออะไรก็รู้สึกคิดมากกังวลไปหมดนะแต่ในสถานการณ์จริงเนี่ยมันไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นนะครับการกังวลและมีการเตรียมพร้อมและมีการป้องกันตัวไว้ในในประมาณหนึ่งก็ถือว่าดีแต่ถ้าเกิดกังวลมากๆจนอะไรก็กลัวทุกอย่างก็กลัวไม่กล้าทำอะไรเลยอันนี้ก็จะไม่ดีนะครับเพราะว่าชีวิตเราแทนที่จะก้าวไปข้างหน้ามันกลับกลายเป็นว่าหยุดชะงักด้วยตัวเราเองนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับของคนที่เกิดปีวอกนะครับหลังสงกรานต์ปีหกแปดจนถึงหกเก้านะครับแต่ว่าในเรื่องของ ดวงชะตาของคนเนี่ยมันมีทั้งวันเกิดนะครับปีนักษัตริย์ก็คือสิบสองราศีอันนี้นะครับแล้วก็ สิบสองนักษัตริย์อันนี้แล้วก็สิบสองราศีนะครับในส่วนของสิบสองราศีเนี่ยผมได้ทำนายไว้แล้วนะครับคุณลองไปเช็คดูนะว่าคุณราศีอะไรนะครับแล้วก็ลองไปดูว่าในแต่ละเดือนนะครับผมเช็คไว้รายปีนะว่าในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะครับลองไปดูนะครับแล้วก็ลองมาดูซิว่ามันตรงหรือเปล่านะครับอะไรก็ตามที่มันเป็นข้อดีแล้วมันแล้วมันตรงกันก็แสดงว่ามันจะเกิดขึ้นนะครับมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นสูงมากเลยแต่ถ้าเกิดอะไรที่มันเป็นข้อเสียแล้วมันตรงกันก็ระวังไว้นะครับเพื่อที่เราจะได้ดำเนินชีวิตอย่างไม่ประมาทนะครับผม
คำพยากรณ์เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หากถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ